สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ ขอแสดงความยินดีกับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้รับโชคลาภจากเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะ กับ เมื่อวันอังคารเมื่อวานนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันพุธที่ 24 พฤศจิกายน 2564 สีมงคลวันนี้จะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 1 เลข 7 เลข 4 เลข 8 และเลข 0 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 174 178 170 748 740 480 481 801 807 และ 014 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 17 14 18 10 74 78 70 48 40 และ 80 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านนะคะบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้คือสื่อนำโชค นอกจากนี้เลขที่ บัตรคิวนะคะเลขที่บัตรคิว ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอ หรือเลขที่บัตรคิวรอยา ถ้าไปฉีดวัคซีน เลขที่บัตรคิวรอฉีดวัคซีน นะคะนอกจากนี้ถ้าไปโรงพยาบาลขอโทษค่ะ นอกจากนี้ถ้าไปธนาคาร เลขที่บัตรคิวธนาคารก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าไม่ไปไหนเลยนะจะเสริมดวงด้านโชคลาภโอนเงินทำบุญให้กับโรงพยาบาล เน้นเลยนะคะ ต้องเป็นโรงพยาบาล เลขสลิปเงินทำบุญคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 20159 ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อนำโชคคือเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ นอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิต อายุของคนเสียชีวิต เลขรถขนศพ เลขฝาโลง หรือถ้าไม่มีใครป่วยไม่มีใครเสียชีวิตนะคะเคล็ดลับเสริมดวงด้านโชคลาภโอนเงินทำบุญกับวัดที่เขาเผาศพนะคนตายด้วยโควิด เลขสลิปเงินทำบุญนั้นคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 13748 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะสื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถนะรถที่คุณนั่งวันนี้นะคะรถรับจ้างรถประจำทางรถส่วนตัว แต่ถ้ามีหลายคันนะคะรถส่วนตัวคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร 72150 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆนะคะบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ เป็นบิลจริงๆนะคะหรือเป็นแจ้งมาในโทรศัพท์นะ2ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ วันนี้คนวันพุธกลางวันเดินทางไปไหนมาไหน เห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะหรือถ้าอยู่บ้านไม่ไปไหนนะคะดูข่าวนะข่าวเขาเสนอ รถที่เกิดอุบัติเหตุและเห็นเลขทะเบียนลองเสี่ยงดูนะคะอาจเป็นสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันคือ 6238 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจาก2ตัวท้าย 3 ตัวท้าย 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ วันนี้คนวันพุธกลางคืนนะคะพูดดีๆนะคะโชคลาภเข้านะคะ เขาบอกว่า โชคลาภจะได้ตามปากนะคะสำหรับคนพุธกลางคืนนะคะวันนี้นะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 14597 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะสื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขจากคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้นะคะคืน คนวันพฤหัสเนี่ยจะฝันแม่นนะคะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไร ซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะคือตีเลขจากความฝันนั่นเอง คุณจะมีโชคจากความฝัน สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพฤหัส 18235 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากคุณแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านหมั่นทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขออโหสิกรรมขอขมากรรมกับดวงวิญญาณท่านด้วย ถ้าหากคุณเคยทำให้ท่านเสียใจตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้4ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันศุกร์ค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ โอนเงินทำบุญให้กับพวกมูลนิธิสัตว์ต่างๆ สัตว์พิการนะคะ หมาจรจัดแมวจรจัดนี่ค่ะ เลขสลิปนั้นคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ 83621 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินรวมบุญ สลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญค่าน้ำบุญค่าไฟ หรือ โอนเงินทำบุญให้กับวัด ให้กับโรงพยาบาล มูลนิธิต่างๆนะคะ เลขสลิปคือสื่อนำโชค นอกจากนี้นะคะ ถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบายนะคะ อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันเสาร์ นะคะ หรือถ้าหากไม่มีใครเจ็บป่วย ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ ก็โอนเงินทำบุญนะคะ ให้กับวัดที่เขาเผาศพนะคะ หรือทำบุญโรงพยาบาลก็ได้นะคะสำหรับและนอก เลขสลิปเงินทำบุญนั้นคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์51308นะคะ เอาละวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดี กับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะ วันนี้ประมาณบ่ายสามกว่าๆนะคะวันช่วงบ่ายสามแล้วกันบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามนะคะ เราพบกัน นะกับไลฟ์แม่มดหน่องนะคะ12 ราศีดวงคดีมีโชคงวดวันที่1ธันวานะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากแชร์ ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่งนะคะ ช่องแม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ปังปังเฮงเฮงกันทุกคน สวัสดีค่ะ